มิตซูแต่งสวยๆกับมิตซูคันนี้เลยนะคะคันนี้นะบอกเลยนะออกไปนะไม่ต้องไปจัดทรงเพิ่มแล้วเพราะว่าน้องหวานจัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ราคาตัดสดอยู่ที่ 399,999 บาทเท่านั้นค่ะเป็นไงเลขสวยใช่ไหมล่ะ คันนี้นะมีประวัติการผ่อนสินเชื่อเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนแค่ 7,200 บาทเท่านั้นเลยตลอดอายุสัญญากันเลยทีเดียวจ้ะมาเราดูด้านข้างกันเลยนะแม็กสวยๆแบบนี้นะน้องหวานจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแม็กเวลสวยๆแบบนี้นะสำหรับสายซิ่งสายแต่งมาเลยจ้ะรีบมาดูเลยมากระจกมองข้างของเขานะคะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกันเลยเป็นไงล่ะสีเข้ากันเข้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะสวยกริบรถบ้านสภาพเดิมๆเลยจ้า นี่อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนนะน้องหวานติดฟิล์มใหม่ให้เลยรอบคันเลยนะคะแต่งซิ่งไม่พอติดฟิล์มใหม่ให้อีกด้วยเลยนะ ไปจ้าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยอ้าว น้ำนะน้ำนะจอดรถไม่ดูน้ำเลยนะคะทุกคนจ๋ามาดูด้านหลังของเขานะมีไฟเบรกดวงที่3มาให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วสวยสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะเดี๋ยวเราแอบดูแม็กไรเดอร์ของเขานิดนึงนะนี่เป็นไง กระบะไม่มีร่องรอยการใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะราคาอยู่ที่ 399,999 บาทเท่านั้นนะจ๊ะอย่าลืมนะมีประวัติการผ่อนสินเชื่อเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนเนาะเอาเปิดยังไงอะ นี่สวยมากมา แอบดูเลขไมล์กันนิดนึงนะคันนี้เป็นรถปี 2016 เลยเลขไมล์อยู่ที่ 85,341 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับเลขไมล์ของเขาเนาะตรงไหนเอ่ยไปจ้ะ
ขวา
กระจกมองข้างของเขานะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกันเลยไป ไป ไปขับไงขับไง
เหยียบ ไม่เหยียบฝั่งนู้น เออสตาร์ท
ดูเสียง เป็นไงล่ะเสียงเขาหล่อไหมล่ะ เป็นไง เป็นไงเสียงหล่อปะล่ะเสียงหล่อปะล่ะรีบมาจัดรีบมาจองเลยนะคะวัยรุ่นสายแซดๆเนาะอยากได้รถแต่งสวยๆเลยมาเลยจ้ะไม่ต้องไปเพิ่มเงินแล้วนะ ออกไปได้ขับสบายกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ มา ดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะทุกคนจ๋าดูเครื่องกริบมากเลยแล้วคันหน้าของเขาไม่มีบิดไม่มีงอไม่มีเบี้ยวกันเลยทีเดียวนะเม็ดอาร์จุด mark จากโรงงานมาครบเรียบร้อยแล้วดู QR code ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะบอกเลยนะว่าเป็นรถบ้าน สภาพสวยๆมากๆเลยนะรับประกันได้เลยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนจ้า ก่อนที่จะเอารถขึ้นขายนะหวานได้เอารถไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวที่ศูนย์ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะออกไปพร้อมใช้งานได้เลยกัน ออกไปพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,200 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญากันเลยทีเดียวนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะ ทำง่ายๆนะคะก็โอนตังผ่านช่องทางออนไลน์แล้วก็ส่งบัตรประชาชนให้เช็คเครดิตฟรีจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านแล้วก็จะส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะใครที่อยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหวานด้วยนะคะอยากได้รถอยากโทรมาสอบถามนะโทรมาหาน้องหวานได้เลยนะคะเบอร์โทรน้องหวานขึ้นให้แล้วนะจ๊ะออกรถกับน้องหวานนะบอกเลยว่าออกง่ายง่ายออกง่ายมากๆเลยนะคะออกรถได้ทุกอาชีพเลยสำหรับวันนี้นะคะน้องหวานขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ